รถ ที่โดนยางมะตอย นะครับ ให้ยางมะตอยหลุดออกมีวิธีแก้ไขมาดูคลิปนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับพบกับผมนะครับธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์ง่ายๆใครๆก็ซื้อได้นะครับวันนี้นะครับมาพบกับเจ้าตัว isuzu d-max นะครับคันนี้ สองพันเจ็ด นะครับหรือจดปีทะเบียนปี ห้าสิบ เป็นปีเป็นตัวสุดท้ายของปี ศูนย์หก นะครับที่ทำเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนโฉมมาเป็น โฉมนี้นะครับ ลูกค้านะครับท่านใดที่นะครับ อาอยากได้นะครับติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับแล้วก็ ศูนย์ หก สอง หก เก้า หก หก สอง สอง เก้า ผมธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์ยินดีให้บริการนะครับ รถคันนี้นะครับยางไม่ดีนะครับลูกค้ายางไม่ดีสี่เส้นเดี๋ยวเราเปลี่ยนให้นะครับ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนออกนะครับนี่เพิ่งล้างเสร็จนะครับทำเสร็จภายในเรียบร้อยนะครับภายในนี้เรารื้อพื้นนะครับทำความสะอาดนะครับทำให้กับลูกค้านะครับ เพื่อจะได้มีความสะอาด เยอะที่สุดเท่าเท่าที่เราจะทำได้นะครับเรามาดูตัวตัวรถคันนี้แล้วกันนะครับ ว่ารถคันนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับ รถคันนี้นะครับเครื่องดีนะครับคัสซีสวยนะครับ รถเคยเคลียร์สีมาบ้างนะครับเป็นบางชิ้นนะครับลูกค้าแต่ดูแล้วนี่อยู่ยากมากนะครับนี่นะครับแก้มซ้ายนะครับ ไม่ได้ทำนะครับประตูนี่บางๆนะครับแต่มีรอยเหมือนรอยทำอยู่ตรงนี้นะครับถ้ามองด้วยตาเปล่านี่ก็แทบจะไม่เห็นนะครับ ส่วนด้านท้ายกระบะนะครับ ก็เป็นบางๆตัวนี้นะครับอันนี้เราล้างยางมะตอยนะครับลูกค้ายางล้างยางมะตอยนะครับที่โดนลูกค้าครับแนะนำนะครับยางมะตอยเนี่ยเห็นไหมครับ ใช้น้ำมันพืชนะครับ ใช้น้ำมันพืชเรานี่แหละครับชโลมไว้นะครับ ชโลมไว้นะครับมันก็จะเปื่อยนะครับหลุดหลุดลุ่ยออกนะครับเห็นไหมครับลูกค้า นี่ครับการทำการล้างยางมะตอยนะครับง่ายๆด้วยทำตามที่บ้านเองนะครับใช้น้ำมันพืชนะครับไม่ต้องมีน้ำยาอะไรมาให้มันมากมายนะครับ มันก็จะหลุดออกนะครับเห็นไหมครับลูกค้า นี่ก็คือเราใช้น้ำมันพืชนะครับ ในการชโลมชโลมไว้ก่อนนะครับเพื่อจะ น้ำมันพืชจะมีความร้อนนะครับไม่ไม่ไม่มีผลต่อสีรถแน่นอนนะครับการันตีได้นะครับไม่มีผลต่อสีรถแน่นอน คันนี้นะครับลูกค้าก็มีสีนะครับ ที่จืดจางนะครับนิดนึงนะครับตรงนี้นะครับ รอยตำหนิแต่ด้านท้าย บางนะครับ ท้ายบางนะครับท้ายด้านด้านท้ายซ้ายขวานะครับเป็นยังไงกันบ้างอ่ะโอเค นะครับก็หมุดเม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับเหมือนเดิมนะครับตัวนี้ ไม่มีชนท้ายหนักแน่นอนรถคันนี้ไม่มีชนหนักครับการันตีได้เลยครับ ให้มาตรวจสอบรถได้เลยนะครับชนหนักไม่มีนะครับ ส่วนเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย นะครับคอมมอนเรลนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะมีรอยตำหนินิดนึงสี ลูกค้าดูใกล้ๆเป็นสีงอกๆนะครับ อันนี้เราได้ชโลมนะครับ ชโลม น้ำมันพืชนะครับ ยางมันเพราะว่ามันมียางมะตอยนะครับลูกค้า ดูครับเห็นเห็นเห็นไหมครับ อ่าชโลมเสร็จไว้เสร็จปุ๊บนะครับเราก็ใช้ผ้าขัดออกก็ออกแล้วครับเห็นไหมครับ ลูกค้า นี่ครับ การล้างนะครับยางมะตอยนะครับ ถือว่า ทำง่ายๆด้วยที่ ด้วยตัวเองนะครับได้ที่ที่บ้านเลยนะครับ คันนี้เป็นยางขอบสิบหกนะครับ เป็นแม็กของซูเปอร์ แพลตินัมนะครับแต่ว่าตัวนี้มันไม่ใช่นะครับเป็นตัวแรกนะครับแม็กสามารถเปลี่ยนกันได้นะครับ ยางสภาพไม่ได้แล้วนะครับยางไม่ได้ไม่ดีนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนออกให้นะครับเดี๋ยวผมอยากหายางเปอร์เซ็นต์ที่สภาพเปอร์เซ็นต์สูงหน่อยนิดนึงนะครับมอบให้กับลูกค้านะครับเพื่อจะได้ใช้อีก นานๆนะครับถ้าลูกค้าอยากได้รถยางใหม่สี่เส้นก็มาคุยได้นะครับเดี๋ยวผมมี ร้านยางอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวเราจัดให้นะครับว่า ราคาต้นทุนเองนะครับไม่มี อ่าไม่มีบวกเพิ่มนะครับให้ราคาทุนเลยนะครับสำหรับลูกค้านะครับ ส่วนด้านภายในซักตากหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ ซักตากเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ถือว่าใครเอาไปใช้ก็ถือว่าคุ้มนะครับรถคันนี้ก็ถือว่าคุ้มนะครับ อ่า ก็มีอุ้ย โดนเบาะนะครับเบาะด้านหลังนะครับ เบาะด้านหลังเดี๋ยวทำหุ้มใหม่นะครับตัวนี้พื้นนะครับเราได้ซักแล้วนะครับ อ่าได้ซักแล้วนะครับ พื้นเบาะนะครับเบาะตัวเบาะเราผมจะ ทำใหม่นะครับ มาดูมาดูตะเข็บด้านหน้านะครับตะเข็บด้านซ้ายนะครับ ตัว isuzu d-max คันนี้นะครับก็ถามว่าได้เดิมไหมเดิมมากมากนะครับแต่ก็มีการทำสีบ้างนะครับคือเดิมแบบไม่ไม่โดนชนนะครับลูกค้า แบบไม่มีชนหนักแน่นอนครับ ก็มีรอยทำสีมาบางชิ้นมองแทบไม่ไม่ไม่รู้เลยแหละครับลูกค้า แต่นี่หลังคานี้ได้ได้หลังคาเดิมนะครับหลังคาเดิมเลยไม่เคยทำสี นะครับลูกค้าคันนี้ไม่มีทำสีเลย อ่า ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ไม่มีการเคลียร์สีนะครับฝั่งนี้ไม่มีการเคลียร์สี คือสีเดิมนะครับมีฝั่งด้านขวาประตูนะครับที่เป็นรอยแล้วก็ ตัวแคปนะครับ ที่ผมเห็นอยู่ นะครับที่บอกลูกค้าไปแล้วนะครับลูกค้า ตัวนี้ก็กระจกเดิมโรงงานนะครับ สีสันนี้ไม่ต้องทำอะไรอีกแล้วนะครับลูกค้าสวยมากนะครับก็ถือว่า มีนะครับข้อด้อยก็คือยางแล้วก็ มี มี ยางมะตอยนะครับนี่ครับเราทาน้ำมันพืชไว้นะครับ ชโลมน้ำมันพืชไว้เราจะขัดออกได้นะครับในระดับหนึ่งนะครับลูกค้า คนไหนที่มีรถและโดนยางมะตอยนะครับ ที่เขาทำถนนอยู่ใช้น้ำมันพืชชโลมไว้ก่อนนะครับลูกค้า น้ำมันพืชชโลมไว้ก่อนนะครับ ยิ่งติดใหม่ๆนี้ยิ่งจะออกง่ายนะครับลูกค้าถ้าติดนานๆก็จะออกยากหน่อยนิดนึงนะครับตามธรรมดานะครับ อ่า ตัวนี้นะครับเป็นกระจังหน้า จังหน้าซูเปอร์ไทเทเนียมเฉยๆนะครับเขาเอามาติดใหม่นะครับไม่ใช่ตัวของมันตัวมันจะเป็นตัวหวีๆนะครับจะมันจะมีความแตกต่างตัวนี้กระจกไฟเลี้ยว ออกตรง หูกระจกเป็นเรียบร้อยนะครับตัวนี้เป็นของมันนะครับ ตัวนี้เป็นตัวใหม่นะครับผมปี สองพันหก รถยนต์ปี สองพันหก มันจะมีเลยมันจะมีอยู่สองโฉมนะครับโฉมที่จะเป็น สองพันเจ็ด กับโฉมที่เป็น สองพันหก แท้ของมันนะครับนั่นนั่นก็คือคนละราคานะครับลูกค้าจะเป็นคนละราคา สำหรับ ตัวรถนะครับถ้ามาดูตะเข็บฝั่งด้านนี้กันบ้างนะครับ ตะเข็บฝั่งด้านนี้นะครับด้านด้านซ้ายนะครับ ก็จะ เออฝั่งฝั่งขวาตัวที่ครับ หมุนเป็นอาร์คนี้อยู่ครบนะครับลูกค้าอยู่ครบ ไม่ได้โดนไม่ได้ไม่มีไม่มีรอยทำสีมานะครับไม่มีรอยทำสีมานะครับแต่ว่าฝั่งนี้นะครับ ด้านฝั่งนี้นะครับ เคยทำสีมานะครับลูกค้าดู เอ้ยนี่ครับด้านฝั่งนี้นะครับ จะเคยทำสีมาเฉพาะตัวแคป แต่ทำมาบางๆไม่โดนหนักไม่ไม่ถึงกับซุ้มนะครับ ก็ถือว่าสวยในในระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าไม่ได้เดิมหมดเดี๋ยวฝั่งทางนู้นไม่ได้ทำสีนะครับตามที่ผมดูมานะครับเดี๋ยวลูกค้าดูนะครับเป็นรอยนิดเดียว นะครับ มองมองมองธรรมดานี่ไม่เห็นหรอกครับเพราะว่าทำสีมาดีมากนะครับลูกค้าเราไปดู ห้องเครื่องกันดีกว่า นะครับเดี๋ยวจะไปดูห้องเครื่อง